พระคาถาปิดประตูอบายภูมิและเปิดประตูสวรรค์ พระคาถานี้เป็นพระคาถาหัวใจ 16 บท ถ้าผู้ใดได้หมั่นสวดภาวนาไว้ทุกวันมิได้ขาด ก็จะไม่ตกนรกดี ครั้นจุติก็จะไปสวรรค์ และมีพระพุทธคุณอยู่ยงคงกระพันดี เสกแป้งหอมน้ำมันหอมทาตัวจะคงทน เสกลดไข้ก็ได้ใช้ได้ทุกประการ มีพระพุทธคุณจะพรรณนา ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า กะ ขะ คะ คะ งะ มะ มะ พะ ทะ กะ ละ มะ ถะ อิ กะ วิ ติ จิ ปิ เส ขิ นะ ชาลิ ติ จะ ภะ กะสะ สะ สิ มิ ระ ทุ สะ นะ โส กะ นะ นิ มา ทุ สะ นะ นิ สัง วิทา ปุ กะ ยะ ปะ อะ สัง วิ สุ โร ปุ สะ ภุ พะ มะ อะ อุ สิ วัง พรหมา คะ เขยะ อิ สวา สุ นะโม พุทธายะ พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง อิติ พะเถยะ